กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของศาสตร์พยากรณ์ครับวันนี้ผมสนทนาอยู่กับอาจารย์ณัฐนรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยอาทีมงานยังไม่เอา เอส เอ็ม เอส มาให้ผมนะฮะเดี๋ยวผมรอ เอส เอ็ม เอส ก่อนนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าการพยากรณ์ที่ดีที่มีความถูกต้องแม่นยำนั้นหนึ่งคือคุณควรจะไปนั่งพูดคุยกับตัวนักพยากรณ์เคล็ดลับง่ายๆคือบอกวันเดือนปีเวลาเกิดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องพูดอะไรให้นักพยากรณ์เขาพยากรณ์มาดูว่าที่ผ่านมาคุณเป็นยังไง
อืมถูกต้อง
นะฮะ แล้วก็สังเกตดูว่านักพยากรณ์เขาเขาจะถามคุณหรือเปล่าเขา ผมเคยเจอวิธีการที่อาจารย์อาจารย์เคยบอกว่าปล่อยให้เขาพูดไปเลย
ครับ อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะปล่อยให้เขาพูดไปเลยแต่ถ้าเขาถามว่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
อันนั้นอย่า
ครับ
ไม่ต้องละ
บางทีเขาถ้าไม่เชี่ยวชาญเขาจะพยายามเหมือนกับใช้จิตวิทยาหน่อยคือ ถามไปเรื่อยว่าดวงชะตาเป็นอย่างนี้อืมใช่ไหมแบบนี้อืมเอ๊ะ
อืม ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไม่ต้องเลยนะ
อ่าครับถ้ามันมีไหมสระอายเยอะๆอืมหรือมีคำถามปลายเปิดบ่อยๆเออนั่นแหละแปลว่าเหมือนกับความมั่นใจเขาไม่มีละ
อืม อืมอืม
อืมเพราะฉะนั้นจะให้ดีจริงๆคืออ่ะอาจารย์พูดไปเลยอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไงนิสัยเราเป็นยังไงอืม
อืม
แล้วเราไม่ต้องแบบ จะให้ดีจริงๆเคล็ดลับคือเราไม่ต้องทำออกอาการด้วยนะอืมบางทีเราพูดไปว่าอืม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 นะเราบางคนเขาก็จี้จุดนั้นใหญ่เลยนะ
อืม นิดนิ ดนิดเดียวประเภทแบบเราพอเขาพูดมาแล้วเรา
ครับ
ขยับโอ้ยิ้มหรือว่าอะไรแสดงว่าเขาก็ดูสีหน้าท่าทางเราออกอืม
อืม อ่า บางคนเขาสังเกตใช่ครับอืมแล้วก็พอสังเกตปุ๊บอ่าพอใช่ปุ๊บเขาจะจี้ไอ้จุดเนี้ยอืมสมมติคุณเป็นคน ที่อารมณ์หงุดหงิดง่ายถ้าเออเขาอืม
อืมครับเพราะ
แล้วก็โอ้โหพอหงุดหงิดนะคุณโอ้โหเอาใหญ่เลยโอ้โหเขาก็เราก็ต้องยิ่งเออเออใช่ใช่ใช่แล้วก็ขยายความหงุดหงิดไปเรื่อยเปื่อย
จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่า อืม
ก็กลายเป็นแม่นละ
อืมอืม
เออเนี่ยไหมบางทีมันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะเลย
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือถ้าไปนั่งดูไม่ว่าคุณดูกับใครก็ตาม
ครับ อ่านิ่งๆไว้
ให้เขาพูดไปแล้วคุณนิ่งๆ
ครับ
แล้วถ้ามันคำพูดที่เขาทำนายออกมามันถูกสักห้าสิบหกสิบหรือเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับอ่า
ก็นั่งคุยกันต่อแต่ถ้าถูกมาสัก
เออใช่
ถูกมั่งผิดมั่งอันนี้ก็
อืมพูดมาสิบเรื่องถ้าถูกสักสองสามเรื่องอืม
อีกอีกเจ็ดแปดเรื่องผิดนี่ก็
เออก็แปลว่าอนาคตเขาจะทายก็มีโอกาสผิดสักเจ็ดแปดเรื่องเหมือนกัน
อืม
อืม
แนะนำว่าไปหา ก๋วยเตี๋ยวทานต่อ <laughs> อย่าไปดูต่อเลย
อื มเสียเวลากันครับ
อย่าไปเสียเวลา
ครับ
นะฮะใครที่อยากจะคุยกับอาจารย์ณัฐเพิ่มเติมติดต่ออาจารย์ณัฐได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง สี่ ห้า ศูนย์ อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วว่าอาจารย์ณัฐก็ดูเป็นยังไง
ครับ
นะคือผมรู้จักอาจารย์ณัฐมาก็ราวๆจะเกือบจะห้าปีแล้วเนาะ
น่าจะปีห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมราวๆนั้นนะฮะ
อืม ครับ
เราคุยกันมาก็อาจารย์ณัฐก็ดูทุกปีเรื่องราวแต่ละปีที่จะเจอก็จะคล้ายๆแบบเนี้ย
อืม ครับ
คือไม่ใช่คล้ายๆแบบนี้คือดูให้เรียบร้อยแล้วผมก็เอาไปเป็นแนวทาง
ครับ
นะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรผิดพลาด
อืมครับ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม โอเค
จริงๆข้อหนึ่งถ้าทำคนเราทำไมถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมทำไมฮะ
นะ เหมือนกับดวงชะตามก็ตามนี้ทุกอย่างก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีถึงบอกว่าบุญนี่มันไอตัวดวงชะตาเหมือนคือกับบุญหรือกรรมเก่า
อือฮึ
อืมที่ทำให้คุณมาเกิดได้วันเดือนปีเวลานี้อืมมันก็เลยค่าของดวงชะตาได้ดาวอาทิตย์เป็นอุดเป็นอะไรพวกนี้อ่าตามนั้นแต่พอคุณเกิดมาตั้งแต่วันแรกมาจนถึงณวันนี้อายุสี่สิบ
อือฮึ อืม อืม
อืมคุณสร้างบุญกุศลอืมมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่าเออถ้าคนบางคนสร้างบุญกุศลอะไรมากมากกว่ากรรมเพราะฉะนั้นไอ้บุญตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปบุญเก่ากับบุญใหม่เอามาผสมกันเออทำให้
อ๋อ ถ้าถ้าอ่าฮะ
เรื่องบางเรื่องจะร้ายๆมันก็ไม่เห็นร้ายเท่าไหร่เออเรื่องบางเรื่องจะต้องหกล้มเจ็บตัวหรือว่ารถชนบางคนก็แค่เออหกล้มอย่างเดียว
อืม อืม อืมฮึ
เออมันจะไปทอนพวกนี้ด้วยนะ
อืม
อืมเพราะว่าดวงชะตามันคือบุญและกรรมเก่าอืมบุญและกรรมใหม่ของชาตินี้ถ้าเรามั่นใจว่าเราสร้างความดีมากกว่าความเลวแน่มันจะไปเวทน้ำหนักเราไปล้างกัน
อืมฮึอืมฮึ
นะเพราะฉะนั้นส่วนใครที่สร้างรู้ว่าสร้างกรรมชั่วชาตินี้มากกว่า กรรมดีแน่ไอ้ที่เขาทายว่าต้องแย่บางทีมันแย่กว่านั้นดวงชะตาคุณต้องเงินหายบางทีล้มละลายเลย
อืม อืม
ดวงชะตาคุณแค่หกล้มรถชนเลย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้น พวกทั้งหลายที่โกงชาติบ้านเมืองก็ระมัดระวังเอาไว้
ก็แต่ก็หลายคนก็จะบอกว่างั้นผู้ที่โกงโกงไปทำไมบางคนก็ยังเสวยสุขอยู่ดี
ไปดู อืม น่าบุญก็ทำมาเยอะอืม
บุญเก่า
บุญเก่าอาจจะทำมาทำมาเก้าสิบเก้าชาติเพิ่มมาชาตินี้ที่ใช้เก้าสิบเก้าชาติให้หมดเลยอืมเพราะฉะนั้นเผลอๆอายุ
อืม
หกสิบห้าแล้วใช้บุญหมดหกสิบหกคราวนี้แหละไอ้กรรมที่สร้างทั้งชาติอืมที่ทำร้ายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เดี๋ยวเต็มๆเลยตอนปลายชีวิตอืมเพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นบางคนที่ทำร้ายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เริ่มเริ่มหายไปทีละคนสองคน
ระดม ถล่มมาเลยอ๋อ อ่าฮะ อ่า อืมอืมอืม
อืมให้เห็นเรื่อยๆละเนี่ย
อืม
กรรมตามทันละ
อืมอืม
อืมไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันมาเช็คบิลถึงบ้านแหละ
โอเค มาเริ่มต้นตอบคำถามที่คุณผู้ชม เอส เอ็ม เอส ส่งกันเข้ามานะครับพิมพ์
ครับ
เอ็น หนึ่ง เว้นวรรคตามด้วยชื่อวันเดือนปีเวลาเกิดและคำถามส่งมาที่ สี่แปดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวผมให้เขาขึ้นไว้เรื่อยๆนะฮะท่านแรกคุณสกลครับเกิด สิบสอง ตุลา สองห้าสองสอง เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีเรื่องของสมัครงานที่ใหม่ไปจะได้ไหมครับ
ครับเรื่องของการสมัครงานพื้นดวงชะตาครับของคุณสกลอ่าในพื้นดวงจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นในช่วงจะมีข่าวดีในช่วงเดือนมกราเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นสมัครงานไปเขาอาจจะเรียกหรือว่ามาคุยนะครับในช่วงเดือนหน้าสุดสุดท้ายแล้วคือได้งานแน่นอนครับ
อืม ความรักเป็นไงคุณสกล
อ่า คุณสกลพื้นดวงชะตาดาวความรักคือดาวอังคารตอนนี้ดาวอังคาร เล็งดาวอังคารเดิมแปลว่าเหนื่อยใจเยอะอังคารคือความเหนื่อยนะครับเมื่อเล็งดาวอังคารเดิมมันคือเหนื่อยกำลังสอง ไม่ค่อยสบายใจนักนะครับแล้วก็ยังยังโฟกัสเรื่องนี้ไม่ได้จะมีความทุกข์ใจเรื่องการเรื่องความรักเยอะระวังเรื่องของเงินทองจะทำให้ความรักมันแตกร้าวนะครับเพราะฉะนั้นพยายามมีเงินในกระเป๋าไว้นะครับแล้วความรักจะเริ่มดีขึ้นนะครับอืม
อืม อืม เงินทองทำให้ความรักแตกร้าวถ้ามีจีบสาวก็ไม่ต้องควัก
อืม ก็ ถ้าจีบสาวมันก็ต้องใช้เงินเยอะไงอืม เพราะฉะนั้นเงินทองแตกแล้วคือมันไม่มี
ไม่มีเงินไป
อืม ใช่อืม
โดย support เรื่องความรักทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ครับอืมอยากซื้ออยากพาไปเที่ยวไม่ได้ไปสักอย่างกินบะหมี่เกี๊ยวไปบ่อยๆเขาก็เบื่อ
อืม อืมอืม
อืมนะมันก็แตกร้าวเลย
อืม คุณสิทธิครับยี่สิบห้ากันยาสองพันห้าร้อย สองทุ่มสิบเจ็ดนาที
ครับ
จะชนะคดีความไหม
อืม เรื่องของคดีความนะครับพื้นดวงเกี่ยวกับเรื่องศาลเกี่ยวกับเรื่องของ แหม ถ้ามุมดาวในเรื่องของการ ฟ้องร้องนะครับดูแล้วโอกาสชนะจริงๆยังยากนะครับดาวราหูโคจรทับดาวอาทิตย์อาทิตย์มันคือชื่อเสียงหรือเครดิตของเราราหูมาทับแปลว่าแล้วก็ดาวเสาร์กับดาวเสาร์ทับกันด้วยเพราะฉะนั้นสองอย่างที่ผมพูดนี้มันคือด้านลบของดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแปลว่าโอกาสที่ชนะยากถึงยากมากแต่ว่าดาวพฤหัสยังโดดเด่นอยู่แปลว่ามีโอกาสแพ้แต่ว่าแพ้แบบไม่เสียหายที่สุดเท่าที่คิดนั่นเองนะครับ
อืม
แทนที่จะ แพ้เยอะๆก็อาจจะโดนฟ้องร้องแค่นิดหน่อยหรือว่าโดนปรับนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ
อ๋ออันนั้นนะฮะเป็นทำนองนั้น
ครับ อ่า
ไปที่คุณ นิตยาฮะยี่สิบเก้ากันยาสองสี่เก้าหก สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเรื่องของสุขภาพและการเงินเป็นยังไงครับ
ครับ
คุณนิตยา
เรื่องของสุขภาพพื้นดวงชะตานี้ ดาวราหูทับอาทิตย์นะครับถ้าเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายให้ระวังเรื่องของระบบเลือดนะครับเลือดหมุนเวียนความดันนะครับหน้ามืดวิงเวียนศีรษะทีนี้จะเกิดขึ้นเยอะแล้วก็อาการอยู่ในภพ เรือนภพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องเพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องของมดลูกนะครับหรือว่าอาการปวดท้องปวดท้องน้อยพวกนี้จะเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของอันนี้เรื่องของ สุขภาพ
สุขภาพ
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือการเงิน
ครับ
ครับพื้นดวงเรื่องการเงินครับราหูอยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกราหูค้นทรัพย์ออกนะครับเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็ยิ่งช่วงปีหน้านะครับทั้งปีเลยจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือรายจ่ายอย่างต่อเนื่องแปลว่าถ้าเทียบปีนี้กับปีหน้านะครับปีหน้ารายจ่ายเยอะกว่าแต่ข้อดีในพื้นดวงคือ มีเงินเข้านะครับมันเป็นเงินหมุนเพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ใช่ใช้อย่างเดียวมันมีเข้ามาด้วย
ครับ
แสดงว่าเงินออกเยอะแต่ก็ยังเหลือคงค้างในบัญชีให้ใช้ได้ต่อเนื่องครับ
อือฮึ ไปที่คุณทิพย์ครับ ยี่สิบห้าสิงหาสองพันห้าร้อยสิบเวลาเกิดไม่ได้ให้มานะฮะ
ครับ
เรื่องของการงานการเงินเป็นไงครับ
ครับ เรื่องของหน้าที่การงานพื้นดวงชะตาของคุณทิพย์ครับ ตอนนี้ดาวการงานมีการเปลี่ยนงานนะครับกำลังจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานแต่ถ้าเราบอกว่ายังไม่อยากจะย้ายงานนะครับยังอยากอยู่ที่เดิมแปลว่ามีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแสดงว่าดวงชะตาเรื่องการงานกำลังจะเพิ่มขึ้นหรือว่าโตขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปเพราะฉะนั้นเรื่องงานถือว่ากำลังดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับ พื้นดวงในเรื่องการเงินข้อดีคือมีเงินก้อนเข้าเดี๋ยวช่วงเดือนมกราหรือกุมภานะครับจะมีเงินก้อนหรือเป็นโบนัสหรือว่าเงินที่เรา อยากได้นะครับก็จะได้อย่างที่เราต้องการนะแล้วก็ปีหน้าทั้งปีมีเงินเข้าเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่ายังเก็บเงินไม่ได้เพราะว่าพื้นดวงชะตาอยู่ในราศีสิงห์ตอนนี้ดาวราหูมาอยู่ในเรือนของการเงินเขาเรียกราหูค้นทรัพย์ออกแปลว่าปีหน้าเงินออกเยอะแต่เข้ามหาศาลเลยครับ
อืมฮึ
อืม
ก็ทั้งออกและเข้าพอๆกัน
ครับอืม
อืม
เพราะนั้นเราก็ฟู่ฟ้าหน่อยได้ของเยอะอืม
ก็ อืมอืม คุณทิพย์นะฮะไปที่คุณติ๋มครับสองมิถุนาสองสี่เก้าสามเรื่องของโชคลาภเป็นไงครับ
ครับ พื้นดวงชะตานะครับเรื่องของโชคลาภดาวเสาร์เล็งจุดเกิดนะครับแล้วก็ดาวราหูเล็งดาวราหูเดิมโชคลาภไม่มีนะครับมีแต่จะเสียลาภด้วยนะครับเสียเงินที่มีอยู่ด้วยจะมีโอกาสนะครับมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานนะครับราหูอยู่ในเรือนของภพปุตตะคือลูกหลานบริวารจะทำให้เสียเงินแล้วก็จะมีรายจ่ายที่เราไม่อยากจะจ่ายแต่จะจ่ายนะครับอย่างต่อเนื่องเราสังเกตตั้งแต่เดือนธันวานะครับไปจนถึงเดือนกุมภาสามเดือนเนี้ยรายจ่ายมากกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับอืม
อืม อืม คุณติ๋มนะฮะ
ครับ
ไปที่คุณพัฒนพลครับยี่สิบเอ็ดเดือนแปดสองสี่เก้าเจ็ดครับ ทำเงินจากหุ้นได้ไหม
พื้นดวงชะตาเรื่องของการเล่นหุ้นนะครับ พื้นดวงนี้เรื่องของการเล่นหุ้นช่วงที่จะได้นะในปีหน้าได้นะครับปีนี้ปีนี้ทั้งปียังไม่พอใจแต่ปีหน้านะดาวพฤหัสจะโคจรทับดาวทับลัคนาคนราศีสิงห์ปีหน้าเฮง
อืม
อืมคนราศีสิงห์เพราะว่า
ราผมก็ราศีสิงห์
ใช่ครับหน้าเพราะปีหน้าดาวพฤหัส
อ๋อ ที่บอกว่าปีหน้านี่คือ ตั้งแต่วันนั้น
ปีหน้าจริงๆเท่าตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ก็เรียกหลังลัคนาอืมพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่โชคลาภอยู่หลังลัคนาแปลว่ามันเริ่มผลักดันเรา
อือฮึ
อืมก็มีโชคมีลาภอะไรดีๆแต่ถ้า หลังวันที่เดือนกรกฎาคมปีสองห้าห้าแปดบวกไปหนึ่งปีพฤหัสทับเลย
อ๋อ
นะแปลว่าไอ้ที่เราเหนื่อยยากลำบากมามันจะส่งผลตั้งแต่กรกฎาคมปีห้าแปดถึงกรกฎาคมห้าเก้า
โอ้
อืมแถมพฤหัสย้ายอีกทีก็ไปอยู่ถ้าปีห้าเก้าย้ายไปอยู่เรือนการเงินได้เงินเข้าอีกอืม
พระผู้ใหญ่อีก
ได้ถูกต้องแล้วเธอไปอีกปีหนึ่งพฤหัสไปอยู่ในเรือนสหัชชะชื่อเสียงอีก
อืม โอ้โห
เออเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เดี๋ยวจะเฮงยาวๆนะ
อืม ก่อนที่จะเฮงยาวๆเนี่ยคนราศีสิงห์ก็ต้องเจอเรื่องพวกเรื่องอื่นๆมาด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับถูกต้องตอนนี้ดาวถ้าอันนี้ดูดาวพฤหัสอย่างเดียวตอนนี้ดาวราหูอยู่ในเรือนการเงินของราศีสิงห์
อืม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นแปลว่า เงินเข้าอะไรเข้าเยอะแต่มันเก็บไม่ได้เลยอืมแปลว่าการใช้ชีวิตมันก็ถ้าสถานภาพมันดีขึ้นอืมมันใช้จ่ายคล่องตัวสบายแต่มันก็ไม่เหลือในกระเป๋าสักทีนึง
อืม อือฮึ โอเคผมกำลังมอง <laughs> นึกถึงตัวเองอยู่
อืม
อืม
แล้วก็ปีพอเข้าปีสองห้าห้าเก้าราหูมันย้ายทับลัคนาอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือว่ามีสถานะบางอย่างที่ชีวิตที่มันเปลี่ยนไปแบบรุนแรงเลย
อือฮ
อืมแต่ว่าดาวพฤหัสเด่นแปลว่าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้น
ึ อือฮึอือฮึ
อืมนั่นแหละเพราะนั้นเนี่ยช่วงสองสามปีเนี่ยราศีสิงห์เตรียมตัวรับกับโชคลาภใหญ่
คืออย่างหนึ่งที่ทำให้ผมหันมาสนใจเรื่องของการพยากรณ์หรือการดูดวงเนี่ยนะคือก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลยนะฮะคือมันทำให้เหมือนกับว่ามันมีแผนที่
ๆครับ อืม
มันอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่อย่างน้อย
ครับ อืม
มัน มันเหมือนเป็นไฟฉาย
ครับ
ถ้ามันจะแวบหนึ่งอย่างน้อยมันจะได้เห็นว่าข้างหน้ามันมีก้อนหินไหม
อ่า
มีอะไรขวางอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่มีอะไรสักแวบหนึ่งเลยเนี่ยเราเดินไปเราชน
ครับ อืมถูกต้องครับ
เราสะดุดเราหกล้มทำนองนั้น
ครับบางทีมันก็คล้ายๆกับไอ้เวลาเราดูแผนที่
อืม
Google Earth อืม
อืม
ถ้าแม่นละเอียดหน่อยก็เหมือนกับเราซูมมาซะอยู่ใกล้เลยเห็นรายละเอียดว่าทุกซอยเจออะไรอืมแต่ถ้าละเอียดน้อยหน่อยก็เหมือนก็ซูมขึ้นมาสักเหลือสักยี่สิบเมตรอืมมันก็มองเห็นอะไรกว้างๆอืมเพราะฉะนั้นก็
อือฮึ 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 อืม
นี่เป็นแนวทางครับ
ครับ คุณพัฒนพลปีหน้าทำเงินได้นะ
ครับ ทำกันได้ครับ
คุณธนาชัยครับ สิบแปด สิงหา สองห้าหนึ่งเจ็ด ช่วงเย็นๆนะฮะ ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ลูกฮะ
ครับ พื้นดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรนะครับณวันนี้ อายุ สี่สิบ ปี สาม เดือนนะครับเรื่องของลูกนะปีหน้ามาแล้วครับได้ชัวร์ด้วยดาวพฤหัสโคจรทับดาวจันทร์พฤหัสจันทร์ปั้นโตหาผัวเมียนี่คือเป็นภูมิโหราศาสตร์ไทยเขาบอกนั้นเพราะเมื่อไหร่ที่ดาวพฤหัสทับดาวจันทร์ก็จะมีเรื่องของลูกเรื่องของบุตรนะครับพฤหัสทับดาวอาทิตย์ด้วยเล็งดาวพฤหัสเดิมสรุปแล้วปีหน้าได้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์และปีสุดท้ายด้วยที่จะได้ปีหน้าอืมเพราะนั้นปีแค่ปีเดียวที่จะได้อืม
อ่าฮะ ได้นี่มาเขาเรียกอะไรต้องทำพิเศษต้องหรือว่ามาเองโดยธรรมชาติ
ไม่ต้องเลยครับอืมเข้ามาเองเลยอืม
อ๋อ อืมอืม คุณธนาชัยนะฮะ
ครับ
ไปที่คุณอัญชลินครับ สิบเจ็ดเดือนสี่ สองห้าศูนย์ห้า ห้าทุ่มครึ่งฮะการงานการเงินเป็นไงครับ
ครับ อืม เรื่องของ หน้าที่การงานพื้นดวงชะตาเรื่องของงานตอนนี้นะครับตอนนี้ดาวราหูทับดาวจันทร์มันมีเรื่องของเพิ่งไปผ่อนอะไรมาเมื่อสักประมาณต้นปีหรือกลางปีนะครับเป็นผ่อนมีโอกาสเป็นบ้านหรือเป็นรถอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่มันยังใช้เงินอย่างหนักเลยเพราะว่าพื้นดวงเรื่องของหน้าที่การงานมันมีเกี่ยวพันด้วยนะครับกับเรื่องการเงินเพราะว่าเงินมันมาจากเงินที่มันเยอะขึ้นมาจากงานที่มันดีขึ้นแล้วก็ปีหน้าดาวพฤหัสโคจรเล็งดาวพฤหัสเดิมในเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้นแปลว่างานจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีแนวทางนะครับที่จะได้เงินมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแปลว่างานก็ดีเงินก็ดีนะครับในปีหน้า
อืม คุณชัชวาลครับ สามสิบเอ็ด เดือนแปด สองห้าหนึ่งเก้า ครับ เรื่องของสุขภาพและการเงินฮะ
ครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับพื้นดวงชะตาเป็นคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุหรือว่าสุขภาพคือดาวอังคารพื้นดวงดาวอังคารนะครับเป็นมหาจักรแปลว่า เหมือนกับสาวดีสิวันไข้เหมือนกันแล้วก็เป็นคนขยันขยันแบบวูบวาบ คือบทที่จะขยันหรือว่าสนุกหรือชอบอะไรก็ตามก็จะตะบี้ตะบันทำไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน สามสี่ วัน สามสี่ คืนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขี้เกียจก็จะนอนเลยเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายให้ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการนอนพักผ่อนไม่พอนะครับการใช้ชีวิตจริงๆตอนนี้กินอยู่หลับนอนนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะเพราะว่าทั้งเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนอนอะไรทุกอย่างมันเพี้ยนเวลาไปหมดเลยเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะมีโรคที่เกี่ยวข้องหนึ่งเลยครับดาวอาทิตย์จะมีปัญหาคือเกี่ยวกับเรื่องของความดันนะครับข้อสองไมเกรนขึ้นข้อสามนะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะปัสสาวะจะมีมีโอกาสที่จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับแต่ข้อดีคือตอนนี้ ในช่วงปีนี้และปีหน้าดาวพฤหัสโดดเด่นแปลว่าไอ้โรคภัยทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ยาหรือว่าหมอก็ช่วยเหลือดูแลได้ทั้งปีนะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการงานใช่ไหมครับ
ครับ
หน้าที่
การเงินการเงิน
การเงินพื้นดวงชะตานะครับดาวการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเพศตรงข้ามเยอะถึงเยอะมากนะครับอาจจะเป็นเรื่องของแฟนนะครับหรือครอบครัวนะจะใช้จ่ายเยอะถึงเยอะมากที่สุดโดยเฉพาะช่วงปีหน้านะครับดาวการเงินถือว่าเป็นช่วงที่เหมือนกับมีบ่อนะครับตกบ่อใหญ่ๆนะแปลว่าเงินมันหายไปเยอะนะในช่วงปีหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นปีหน้าเงินจะช็อตนะครับ
คุณชัชวาลนะฮะ
ใช่ครับ
ไปที่คุณเบญจพรครับยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกนะฮะสามทุ่มครึ่งเรื่องของสุขภาพแล้วก็การงานครับ
ครับผม
คุณผู้ชม เอส เอ็ม เอส ส่งมาได้นะฮะสี่แปดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์พิมพ์ เอ็น หนึ่ง เว้นวรรคตามด้วยชื่อวันเดือนปีเวลาเกิดแล้วก็เรื่องที่ถามนะครับ
ครับ เรื่องของสุขภาพครับพื้นดวงชะตาเรื่องของ ตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังคือ หนึ่งครับมดลูกนะครับนะมดลูกอันนี้ตัวนี้มีปัญหาแล้วก็มีอาการปวดหลังนะครับช่วงกลางลำตัวมีปัญหาอยู่แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับเรื่องสายตา พื้นดวงในช่วงปีนี้นะครับสายตามันเริ่มแกว่งคือสั้นลงสั้นยาวนะครับคือเป็นแกว่งเยอะปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆคือสองจุดนี้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับแล้วก็อาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ แต่ว่าข้อดีคือยังไม่มีอะไรที่มันซีเรียสน่ากลัวเพราะฉะนั้นปีหน้ามีโอกาสก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายแบบแบบเต็มเวอร์ชันสักทีนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการงานนะครับพื้นดวงชะตาตอนนี้กำลังอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะหาอะไรทำใหม่ๆนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งหาอะไรทำนะครับถ้าจะต้องใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายเงินทองพวกนี้ในช่วงปีหน้ามันจะใช้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินระยะนี้อยู่นิ่งๆดีที่สุดแล้วก็พยายามก้มหน้าก้มตานะครับทำงานไปอย่าเพิ่งรีบเอาเงินเก่าๆมาลงทุนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับอืม คุณเบญจพรนะฮะไปที่คุณไหมนะครับสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบ เวลาเที่ยงฮะจะขอสินเชื่อธนาคารซื้อตึกได้ไหมคะและถ้าได้ช่วงไหน
ครับ ครับ เรื่องของการขอสินเชื่อนะครับในช่วงจริงๆปีนี้ยังขอไม่ได้นะครับถ้าปีหน้าปีหน้ามีโอกาสนะครับถ้าจะขอสินเชื่อในช่วงปีหน้านะครับปีหน้ามีช่วงเดือนที่จะได้คือช่วงเดือนกุมภานะครับเดือนกุมภาเป็นเดือนที่ดีที่สุดเดือนกุมภามีเรื่องของหนึ่งดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองสำเร็จสองเรื่องของเอกสารสำเร็จสามเรื่องของคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็สำเร็จเพราะฉะนั้น จวบเหมาะก็เขาเรียกว่าเข้ามาพร้อมกันสามดวง
อืมกุมภา
กุมภาเต็มที่เลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะฮะ
ใช่ครับ
ลุยไปเลยนะฮะคุณเบญจเอ่อคุณไหมนะฮะ
ครับ ครับ
ไปที่คุณมโนรสครับแปดมีนาสองห้าศูนย์สามบ่ายโมงสี่ สิบห้า เรื่องของโชคลาภการเงินเป็นไงครับ
ครับ คุณมโนรสนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับพื้นดวงชะตาดาวโชคลาภฝืดถึงฝืดมากนะครับเก่งอะไรไว้ก็คนละเรื่องละราวเลยนะครับคาดว่าจะหัวจะออกสี่ห้ามันออกเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคือแบบมัน <laughs> ไม่ต้องซื้อเลยจริงๆนะมันเปลืองตังค์เก็บเงินไว้ดีกว่าแต่ถ้าอยากแบบโอเคมีความสนุกสนุกบ้างก็เอาตามสะดวกนะครับแล้วก็ ถ้าเรื่องโชคลาภไม่มีตัดทิ้งแล้วก็เรื่องของเงินทองนะครับพื้นดวงชะตาราหูทับราหูระวังจะเสียเงินจากเรื่องสุขภาพแปลว่าจะมีดวงป่วยในช่วงปีหน้าเดือนที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีนะครับคือช่วงเดือนมีนานะครับแล้วก็เดือนกรกฎาสุดท้ายคือช่วงเดือนสิงหานะครับสามเดือนนี้เป็นสามเดือนที่จะป่วยสุขภาพไม่ดีมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือไประวังเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะครับแต่ไม่มีโรคร้ายที่น่ากลัวน่ากลัวนะครับ
อืม ครับคุณมโนรสนะฮะ
ครับ
พอรู้อย่างนี้อย่างที่บอกนะฮะ หลายต่อหลายครั้งเวลาคุยกันเรื่องของสุขภาพถ้ารู้ล่วงหน้าเนี่ยว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ซื้อประกันก่อนเลย
อืมได้ใช้แน่นอน
อืม อืม ไปที่คุณสุรัตน์ครับสามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยแปดตีห้า
ครับ
เขาถามว่าปีหน้าครับจะมีโชคบ้างไหมครับ
อืม จริงๆถึงว่าผมไปบรรยายพวกสินค้าเยอะแยะไปหมดเลยอืม
อืม
ประกันยังไม่เคยเรียกผมไปขึ้นบรรยายเลย
อ้าวทำไมครับครับ
อืม สงสัยเขากลัวว่าเราจะมาดูว่าจะป่วยเมื่อไหร่จะได้ซื้อประกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อื
อืมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทักลูกลูกค้าคนนั้นอืมป่วยป่วยเออมาซื้อช่วงเดือนนั้นเดือนนี้ดีกว่าอืมปีหน้าดวงไม่เป็นไรก็ไม่ซื้อเออ
ม อ๋ออ๋อ อืม อ๋อกลัวไม่ซื้อด้วยสิ
นะ เออสงสัยเขางงเอ้ย
คือ คือคนซื้อกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วปีนี้บอกเอ้ยปีหน้าไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดอะไร
อืม เออนั่นนะก็เลยสงสัยเป็นสิ่งเนี่ยเป็นธุรกิจเดียวที่ยังไม่เรียกผมไปขึ้นบรรยายเลยเอออันอื่นไปกันหมดละอืมสงสัยเขารู้เรื่องนี้
ไม่ซื้อเลย บรรยายใช่ไหม อืม
<laughs> อ่ะเรื่องเมื่อกี้ถามเรื่องอะไรนะครับ
เมื่อกี้ ลืมเลยฮะ คุณสุรัตน์ฮะสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยแปดตีห้าถามว่าปีหน้านี้จะมีโชคบ้างไหมครับ
โอเค อ๋อครับปีหน้านะครับพื้นดวงชะตาเรื่องของโชคลาภมีนะครับโชคลาภเดือนที่จะมีโชคลาภบอกให้บอกเดือนให้ฟังจะได้ไม่ต้องไปใช้เงินเรื่อยเปื่อย เรื่องของโชคลาภในช่วงปีสองห้าห้าแปดนะครับมีช่วงเดือนเมษาจบนะครับแล้วก็กรกฎาสุดท้ายคือช่วงเดือนตุลานะครับอืมเมษากรกฎาตุลามีโชคมีลาภเข้าแล้วก็ช่วงเดือนอื่นๆไม่มีครับ
อืมฮึ จบ
ครับ
เมษากรกฎา
ครับกรกฎาแล้วก็ตุลา
อ่าฮะ
อืม
คุณสิริมาครับยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งสี่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที เดือนนี้จะได้เงินโอนจากต่างประเทศก้อนใหญ่ไหม
ครับผม
อืม
เรื่องของการเงินจะเข้าหรือไม่ในช่วงเดือนนี้พื้นดวงช่วงเดือนนี้นะครับองค์เงินก้อนใหญ่เข้าแน่นอนดาวพุธนะครับคือดาวตัวแทนของเรื่องการเงินอยู่ในภพปุตตะแปลว่ามีเงินก้อนเข้าเจอดาวพุธไอ้เจอดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นคู่ธาตุกันนะทำให้เงินทองจะไหลเข้าอย่างต่อเนื่องถ้าทายจริงๆก็คือในช่วงเดือนนี้แหละก่อนที่ดาวพุธย้ายเงินก้อนเข้านะครับอืม
อืม
นั่นแหละ
คุณ สิริมานะฮะ
ครับ
เด็กหญิงพรไพลินครับ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าสี่หก สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
ครับ
ปีเพิ่งเกิดนี่ฮะสิบปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
อานา
สี่หก
ฮะ
สี่หกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะสี่หก
อ๋ออายุ
อนาคตจะเรียนแพทย์หรือทำงานธนาคาร
ครับผมอืม สี่หกก็อายุสิบเอ็ด อืม
อ๋อใช่ใช่ขออภัยผมนึกว่าห้าหกอืมอืมอืม
อ่า ครับ ครับเรื่องของอาอาชีพใช่ไหมครับอ่าอยากเป็นอะไรนะฮะ
อ่า หมอหรือธนาคาร
อ๋อโอเคพื้นดวงชะตาดาวที่เกี่ยวกับแพทย์คือดาวพฤหัสเหมือนที่ผมบอกว่าดวงชะตาบ้านเมืองเราดาวพฤหัสตอนนี้โดดเด่นก็เลยเกี่ยวเรื่องแพทย์อืมมันก็จะบูมเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นมหาอุดมหาอุดคือกำลังสูงสุดของดาวหรือว่าอาชีพนั้นๆเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นมหาอุดพฤหัสคือแพทย์หรือหมอนะครับเล็งดาวอาทิตย์เป็นคนฉลาดเด็กคนนี้เป็นคนฉลาดแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าหัวดีนะครับจะเสียข้อเดียวนะครับคือจะขี้เกียจไปหน่อยนะครับคือเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะแล้วก็ เก่งเรื่องของวิชาแมทหรือว่าวิชาคณิตศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้น พวกเลขหรือพวกวิทยาศาสตร์หรืออังกฤษพวกนี้มันเป็นวิชาหลักของการที่จะเข้า มันก็สายแพทย์อยู่ละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสามวิชานี้น้องเก่ง
อืม
เรื่องของแพทย์อันเดียวล้วนๆเลย ดีที่สุดด้วยถ้าเน้นจริงๆ
อือฮึ ครับ
เรื่องการเงินระบบการเงินเรื่องอะไรเขาไม่ค่อยดีนักเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นทำพวกเรื่องการเงินบัญชีธนาคารไม่ดูไม่
อือฮึ
work
ให้มุ่งไปทางเรียนทางแพทย์ไปเลยนะฮะ
แพทย์เลยครับ
จะเป็นแพทย์ด้านไหนอันนั้นก็ว่ากันไป
พื้นดวงชะตาดูได้อีกดาวอังคารกับดาวเสาร์เล็งกันอังคารกับเสาร์เรื่องของเครื่องมือหรือว่าเรื่องของการผ่าตัดเพราะฉะนั้นไปเป็นแพทย์ที่อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วนะครับอืมคราวนี้ก็วันๆก็อยู่แต่ในห้องแล้วไม่ต้องออกไปไหนละ
อ๋อฮะ อื ม อืมฮึ
อืม
น้องพรไพลินนะครับไปที่คุณสระสวารดีครับ
ครับ
สิบสองมิถุนายนสองห้าศูนย์สอง สี่ทุ่ม ครึ่ง
ครับ
การเงินติดขัดจะมีโชคลาภทางไหนบ้างครับ
ครับพื้นดวงชะตาเรื่องของการติดขัดเดือนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับติดอยู่เยอะด้วยนะครับแล้วก็ช่วงเดือนหน้านะครับเดือนหน้าเป็นเดือนที่ถ้าจะหาเงินหาทองนะครับถือว่าเงินทองไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆนะครับเพราะฉะนั้นเดือนหน้ามีเงินเข้านะครับสองเดือนคือช่วงเดือนมกราแล้วก็กุมภานะครับแต่ว่าถ้าดูภาพรวมพอเงินเข้าช่วงต้นปีปุ๊บตั้งแต่กลางปีไปต้นไปตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนี้เงินหายเยอะเลยแปลว่าช่วงครึ่งปีแรกควรที่จะเก็บเงินไว้เยอะแล้วช่วงครึ่งปีหลังนะครับมันเหมือนกับน้ำแล้งเงินแล้งก็จะได้เอาช่วงต้นปีเอามาใช้ช่วงปลายปีนะครับ
อืมคุณสวารดีนะฮะ
ครับ
คุณสุรเดชครับยี่สิบเมษายนสองสี่เก้าสี่ สี่ทุ่มฮะ ปีหน้าจะเป็นยังไงครับ
ครับ เรื่องของปีหน้า สองห้าห้าแปด นะครับ สองพันสิบห้า พื้นดวงช่วงปีหน้าดาวเสาร์เล็งดาวศุกร์นะครับ ศุกร์คือดาวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือคู่ครองนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตนินะครับ เสาร์เล็งแปลว่าจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับ คนในครอบครัวมีการทะเลาะขัดแย้งกันเยอะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพช่วงกลางลำตัวนะครับ ดาวราหูเล็งดาวพฤหัสระวังเรื่องของโรคกระเพาะ แล้วก็กรดไหลย้อนนะครับ แล้วก็ลำไส้จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นช่วงปีหน้าแสดงว่าเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ระวังปัญหาเรื่องของการทะเลาะขัดแย้ง หรือมีความคาดหวังว่า ในลูกหลานนะครับในครอบครัวจะทำอะไรให้เราบ้าง แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรให้เลย เพราะฉะนั้นลดการคาดหวังว่าคนในครอบครัวจะต้องทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นนให้หรือว่าจะจำวันเกิดเราได้ต้องอะไรได้
อืม
เราอย่าไปคิด
อืม
นั่นแหะ
จะได้สบายใจขึ้น
ใช่ครับ
นะ นี่คือทั้งหมดของศาสตร์พยากรณ์ประจำวันนี้กับการพูดคุยกับอาจารย์ณัฐนรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย อาจารย์ณัฐก็จะมาพบกับเราเฉลี่ยประมาณเดือนละครั้งนะฮะใครที่สนใจก็ติดตามกันได้ทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสามครึ่งไปถึงสี่โมงครึ่งนะฮะก็
ครับ
แต่ถ้าใครอยากจะไปพูดคุยกับอาจารย์ณัฐเพิ่มเติมนะฮะติดต่ออาจารย์ณัฐได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง สี่ ห้า ศูนย์
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง สี่ ห้า ศูนย์ ต้องโทรนัดกันหน่อยนะเพราะว่าคิวอาจารย์ณัฐค่อนข้างจะ นัดยากมากๆเนื่องจากเดินทางอยู่ตลอดไปเป็นที่ปรึกษาไปบรรยายตามต่างจังหวัดทำนองนั้น
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะท้ายนี้อาจารย์มีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมฮะ
ครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลอืมแล้วก็อยากให้ทุกท่านมา ช่วยกันแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ สวดมนต์เยอะๆสวดมนต์ให้เยอะขึ้นแล้วก็ทำบุญให้เยอะๆขึ้นพอทำบุญทุกครั้งก็
อืม
ถวายเป็นพระราชกุศล
อืม
นะครับให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์
ครับ
ให้มากๆเป็นพิเศษหน่อยในช่วงจากนี้ไป
อืม อืม
นะครับ
นี่คือทั้งหมดของศาสตร์พยากรณ์ประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมอาจารย์ณัฐพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ